สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับในวันนี้นะครับกับวิชาประวัติศาสตร์นะครับกับคุณครู krissada prompalit นะครับหรือครูปอนนะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนกันนะครับต่อในเรื่องของ ศตวรรษนะครับหลังจากที่ คลิปที่แล้วนะครับเราได้เรียนนะครับในเรื่องของทศวรรษกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับเรื่องศตวรรษนะครับก่อนที่เราจะ ไปเรียนในเรื่องของศตวรรษนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เดิมที่เราได้เรียนในคลิปที่ผ่านมานะครับ เวลานะครับช่วงเวลาแล้วก็ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับ ก็จะมีการแบ่งยุคสมัยแบ่งช่วงเวลานะครับเพื่อใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์นะครับอย่างที่คุณครูได้ อธิบายให้กับนักเรียนไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ ก็ในภาพนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่า เป็น ภาพประวัติศาสตร์นะครับในการใช้ชีวิตนะครับวิถีชีวิตของ ชาวบ้านชุมชนนะครับก็ในสมัยก่อนในภาพนะครับก็เป็นการคมนาคมสัญจรนะครับโดยทางน้ำนะครับก็มีการเดินทางนะครับการขนส่งสินค้านะครับต่างๆโดยใช้เรือนะครับแล้วก็ การเดินทางโดยทางน้ำเป็นหลักนะครับในสมัยก่อนนะครับซึ่งก็ยังไม่มีการสร้างถนนนะครับหรือ ยังไม่มีการสร้างเครื่องบินนะครับมาใช้ในการเดินทางนะครับ ก่อนที่เราจะมาเรียนนะครับเรามาดู มาตรฐานการเรียนรู้นะครับตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับของวิชาประวัติศาสตร์นะครับในเรื่องของ เวลาและเหตุการณ์นะครับที่เราจะเรียนนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้นะครับส 4.1 นะครับเข้าใจความหมายความสำคัญของเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ สามารถใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์มาวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆอย่างเป็นระบบนะครับ สำหรับตัวชี้วัดนะครับส 4.1 ป 4/1 นะครับนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับก็อธิบายความหมายของทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษได้นะครับ2นะครับ วิเคราะห์การนับช่วงเวลาของทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษได้นะครับ และข้อที่3นะครับสามารถใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษเพื่อทำความเข้าใจนะครับช่วงเวลาในเอกสารได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับก็จะบอกให้นักเรียนได้ว่านักเรียนเรียนในเรื่องนี้แล้วนะครับนักเรียนจะสามารถนะครับรู้อะไรบ้างอธิบายอะไรได้บ้างนะครับและสามารถใช้ความรู้นะครับในเรื่องใดๆได้บ้างนะครับ ความสำคัญของเวลากับประวัติศาสตร์นะครับอันนี้เราก็ได้พูดถึงในคลิปที่แล้วแล้วนะครับในเรื่องของทศวรรษนะครับก็คือทำให้เรารู้เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับว่าเกิดขึ้นเมื่อใดนะครับและทำให้ความสัมพันธ์นะครับของเหตุการณ์นะครับ รู้ถึงความสัมพันธ์นะครับช่วงต่อของเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ช่วงเวลานะครับของเหตุการณ์นะครับแล้วก็สามารถรู้ถึงความสัมพันธ์ของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ได้นะครับ อันนี้เรามาทบทวนความรู้นะครับความรู้เดิมนะครับ การนับช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์นะครับ การเอาวิธีการนับนะครับเวลาทางประวัติศาสตร์นะครับมาใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์นะครับก็จะมีอยู่3อย่างนะครับนักเรียน อันที่1ก็คือทศวรรษนะครับก็คือ10ปีนะครับอันนี้เราได้เรียนไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับอันที่2ศตวรรษนะครับก็คือช่วงเวลา100ปีนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เรากำลังจะเรียนในคลิปนี้นะครับและอันที่3สหัสวรรษนะครับก็คือการนับเวลา 1,000 ปีนั่นเองนะครับ เรามาดูนะครับเรามาดูความหมายของศตวรรษนะครับจากเพจรักภาษาไทยนะครับอันนี้คุณครูก็หาข้อมูลนะครับมาให้นักเรียนได้ดูความหมายนะครับของคำว่า ศตวรรษนะครับคำว่าศตวรรษนะครับประกอบ ไปด้วยนะครับคำว่า ศตะนะครับหมายถึงร้อยนะครับและกับคำว่าวัดนะครับหมายถึงฝนหรือปีนั่นเองนะครับคำว่า ศตวรรษนะครับ ก็จะหมายถึงรอบ100ปีนะครับ ซึ่ง คำว่าศตวรรษนี้นะครับก็จะตรงกับภาษาอังกฤษนะครับคำว่า century นะครับหรือ century นะครับตามสำเนียงไทยนะครับก็หมายถึงรอบ100ปีนั่นเองนะครับ สำหรับคำว่าศตวรรษนะครับความหมายนะครับ ศตวรรษนะครับ อ่าน ว่าศตวรรษนะครับหมายถึงช่วงเวลา100ปีนะครับการนับศตวรรษนะครับเริ่มนับปีที่ขึ้นต้นด้วย1นะครับ เริ่มนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข1นะครับนักเรียนเป็นปีแรกของศตวรรษนะครับแล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลข100นะครับ เริ่มต้นที่เลข1นะครับสิ้นสุดที่เลข100นะครับปีต่อไปก็101ไปจนถึง200นะครับ201ไปจนถึง300นะครับ301ไปจนถึง400ต่อๆกันไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นความหมายและก็การเริ่มนับปีนะครับของศตวรรษนะครับก็ให้นักเรียนทุกคนจำเอาไว้นะครับว่าถ้าได้ยินคำว่าศตวรรษนะครับปีที่เริ่มต้นนับก็จะต้องขึ้นต้นด้วยเลข1นะครับ แล้วก็นับต่อไปจนสิ้นสุดที่100นั่นเองนะครับต่อๆกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นความหมายของศตวรรษนะครับนักเรียน สำหรับตัวอย่างนะครับตัวอย่าง พุทธศตวรรษนะครับ พุทธศตวรรษนะครับ นับจากปีที่พระพุทธเจ้านะครับปรินิพพานไปแล้ว1ปีนะครับ พุทธศตวรรษที่1นะครับช่วงเวลาตั้งแต่พ.ศ. 1ถึงพ.ศ. 100นะครับ นักเรียนมาดูสังเกตดูนะครับ พุทธศตวรรษที่26นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่พ.ศ. 2501 ถึง 2506 นะครับนักเรียน เริ่มตั้งแต่ 2501 ถึงพ.ศ. 2600 นะครับซึ่งนักเรียนจะสังเกตว่า ปัจจุบันนี้นะครับช่วงเวลาของปัจจุบันของศตวรรษนะครับพุทธศตวรรษนะครับของปัจจุบันก็จะอยู่ที่พุทธศตวรรษที่26นะครับ นักเรียนก็จะสังเกตดูว่าปัจจุบันนี้ก็จะเป็นปีพุทธศักราช 2564 นะครับซึ่งก็อยู่ในพุทธศตวรรษที่26 ระหว่าง 2501 นะครับถึงพ.ศ. 2600 นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างสื่อนะครับที่พบ ในชีวิตประจำวันนะครับ ในชีวิตประจำวันของเราอาจจะพบกับคำว่า ศตวรรษนะครับอยู่ หลายๆสื่อนะครับหลายๆอย่างในชีวิตประจำวันของเรานะครับ อย่างเช่น สื่อหนังสือพิมพ์นะครับสื่ออินเทอร์เน็ตนะครับสื่อโฆษณาต่างๆนะครับที่ใช้ ในเรื่องของคำว่าศตวรรษนะครับมา อยู่ในสื่อนะครับที่เราอาจจะพบเห็นได้อยู่ตลอดในชีวิตประจำวันนะครับ อันนี้ก็เป็นสื่อ จากอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นสื่อจากอินเทอร์เน็ตเป็น สื่อที่ให้ความรู้นะครับปัญหาวัคซีน การศึกษาในศตวรรษที่ 21 นะครับ และ แก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของวัคซีนนะครับวัคซีนโควิด -19 นะครับซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับก็ยังเป็นช่วงของการแพร่ระบาดนะครับของเชื้อไวรัสนะครับโควิด -19 นะครับซึ่ง ยัง มี การแพร่ระบาดอยู่นะครับซึ่งในเรื่องของวัคซีนก็มีส่วนสำคัญนะครับที่เราจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนนะครับเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสนะครับโควิด -19 นะครับและเป็นการเพื่อป้องกันนะครับในการแพร่ระบาดเชื้อโควิดไปสู่ผู้อื่นนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับก็จะเป็นสื่อ อีกหนึ่งอันที่นักเรียนจะได้พบอยู่บ่อยๆนะครับ สำหรับอันต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นสื่ออีกเหมือนกันนะครับ ทักษะสำคัญแห่งศตวรรษที่ 21 นะครับทักษะสำคัญแห่งศตวรรษที่ 21 นะอันนี้ก็จะมีการใช้คำว่าศตวรรษเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับบทบาทของผู้เรียนนะครับในศตวรรษที่ 21 นะครับ ซึ่งบทบาทของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 นั้นนะครับก็อาจจะประกอบไปด้วยความสามารถในการสื่อสารนะครับผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 นะครับจะต้องมีความสามารถในการสื่อสารนะครับ อันที่2นะครับความสามารถในการคิดนะครับ อันที่3ความสามารถในการแก้ปัญหานะครับ อันที่4ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต อันที่5ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีนะครับซึ่งมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับการศึกษาการเรียนของนักเรียนนะครับก็จำเป็นที่จะต้องใช้เทคโนโลยีเป็นหลักนะครับเนื่องจากอย่างที่ครูได้ ยกตัวอย่างไปนะครับว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในช่วงนี้นะครับทำให้การศึกษาการเรียนของนักเรียนนะครับจะต้อง ใช้เทคโนโลยีเป็นหลักในการเรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ การเรียนออนไลน์นะครับ การเรียน on air ต่างๆนะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับในการเรียนของนักเรียนในยุคปัจจุบันนี้ในศตวรรษที่ 21 ที่มี การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ